มาพบกับปูอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะปูจะมาอ่านดวงนะคะ ให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่เกิดราศีธนูทุกท่านนะคะ ให้ได้เป็น guideline ในการดำเนินชีวิตประจำวันกันค่ะ วันนี้นะคะปูจะอ่านดวงประจำเดือนมิถุนายน 2565 นะคะ ก่อนอื่นนะคะต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นะคะ แล้วก็ขอแจ้งนะคะว่าถ้าท่านใดที่มาดูคลิปย้อนหลังนะคะ ก็ถ้าอยากจะดูดวงส่วนตัวฟรีกับปูนะคะ ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์ หรือว่าไม่กดก็ได้ <laughs> แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ความสมัครใจนะคะ แต่ว่าให้กดติดตามไว้แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพราะว่าปูจะมาดูดวงให้ฟรีในขณะที่ปูไลฟ์สดเท่านั้นนะคะ ถ้าท่านใดกดกระดิ่งเอาไว้นะคะ ก็จะได้เข้ามาดูนะคะ แล้วก็ถ้าปูอ่านดวงเสร็จนะคะ ท่านใดที่อยากจะถามนะคะ ดูดวงส่วนตัวฟรีนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาได้ในขณะที่ปูไลฟ์สดได้เลยนะคะ โอเคค่ะ มาอ่านดวงกันเลยนะคะสำหรับท่านที่เกิดราศีธนูนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ดวงของคุณนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ จะเป็นยังไงนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนาคมนะคะ คุณจะต้อง ควบคุมหรือ control นะคะ กับบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับ หุ่นนะคะ <laughs> เกี่ยวกับความสวยความงามนั่นเองนะคะ คุณจะมักจะรักษาหุ่นนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองจะอ้วนขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ แบกรับภาระเยอะนะคะ แต่ว่าภาระทั้งหมดที่คุณมีเนี่ย จริงๆแล้วคุณก็ไม่ได้แบกรับคนเดียวนะคะ มีคนที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ คุณจะมีคนคอยช่วยเหลือนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ มันเป็นเวลาที่คุณจะต้องทำอะไรให้มันเร็วขึ้นนะคะ อย่าเชื่องช้านะคะ มันเป็นเหมือนกับลักษณะการเคลื่อนไหวที่จะต้องเร็วขึ้นนะคะทำอะไรให้มัน เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะคะ โอเค แล้วก็ คุณมักจะถามนะคะ กับเขาเรียกว่า นะคะ คุณมักจะถามนะคะ กับ เขาเรียกว่า อะไรนะ นางฟ้านะคะ หลายๆท่านนะคะ จะมีนางฟ้าหรือว่ามีเทวดานะคะ ประจำตัวนะคะ หรือว่าคุณนะคะ จะมีเขาเรียกว่ามีของดีอ่ะ มีของดีอยู่กับตัวนะคะ คุณมักจะขอพรนะคะ คุณมักจะถามนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของการงานของคุณนะคะ คุณมักจะขอนะคะ ขอให้คุณเนี่ยมีงานนะคะ ที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็พยายามที่จะ ขอพรตรงนั้นนะคะ แล้วคุณก็จะได้สมดั่งใจที่คุณอยากได้ด้วยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะ ถ้าคุณขออะไรคุณก็จะได้นะคะ ลองไปหาดูนะคะ เขาเรียกว่าลองไปหาดู เทวดาหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณมีอยู่ณตอนนี้นะคะ ท่านใดที่เข้ามาดูแล้วอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ทักมาได้เลยนะคะ อยากจะถามเรื่องอะไรนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณจะมีประสบการณ์นะคะ จะเจอประสบการณ์ทางด้านอารมณ์ใหม่ๆนะคะ ที่มันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เติมเต็มความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งมากขึ้นนะคะ หลายๆท่านนะคะ อาจจะต้องใช้จิตวิทยานะคะ ในการสื่อสารนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ มันจึงต้องทำให้คุณเนี่ยควบคุมอารมณ์นะคะ ให้ดี โดยปกติแล้วชาวราศีธนูนะคะ จะเป็นคนใจร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลามีอะไรมากระทบกระทั่งคุณนะคะ คุณก็พยายามที่จะ ควบคุมในเรื่องของอารมณ์นะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ จะอยู่ดีกินดีนะคะ กินเยอะนะคะ แต่อย่างที่บอกไปว่าคุณเนี่ยพยายามที่จะควบคุมน้ำหนักจะเลือกกินนะคะ เลือกกินซะส่วนใหญ่นะคะ เลือกกินในสิ่งที่ดีด้วยนะคะ ชีวิตของคุณเพอร์เฟกต์นะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ อย่างที่บอกไปว่าคุณคิดเยอะนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของการงานนะคะ คุณก็ขอเทวดาของคุณไปนะคะ แล้วคุณก็จะสมหวังงานก็เยอะนะคะ ชีวิตดีนะคะ แต่ว่ามันหนักนะคะ หนักเหมือนกับขอเยอะแล้วคุณก็ทำงานเยอะอะ พอคุณเยอะคุณก็เหนื่อยนะคะ พอเหนื่อยเสร็จก็ นะ ก็อย่างที่บอกไปว่ามันจะต้องดูแลร่างกาย ดูแลเรื่องสุขภาพของคุณด้วยนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณมอง สิ่งที่คุณเกิดขึ้นกับตัวคุณในช่วงเดือนนี้ คุณบอกว่าคุณจะทำทุกอย่างเพื่ออนาคตนะคะ อนาคตของคุณจะเป็นยังไงนะคะ ขอดูหน่อยนะคะ อนาคตนะคะ มันบอกไม่ได้นะคะ ในเรื่องของ สิ่งที่คุณคิดนะคะ บางทีนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้มันอาจจะไม่ตรงกันก็ได้นะคะ บางทีนะคะ สิ่งที่คุณคิดในเรื่องเกี่ยวกับอนาคตนะคะ คุณอาจจะบอกคนอื่นนะคะ ว่าคุณอยากได้แบบนั้นแบบนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วในใจลึกๆของคุณน่ะ ไม่ได้จะทำในสิ่งที่คุณพูดออกไปนะคะ คุณอาจจะทำตรงข้ามกับสิ่งที่คุณพูดออกไปนะคะ บางท่านนะคะ มีความคาดหวังนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของอนาคตของตัวเองนะคะ วาดฝันไว้อย่างดีเลยนะคะ แต่เวลาพูดอะไรออกไปกับคนอื่นเนี่ย คุณจะพูดตรงข้ามหมดเลย เพื่ออะไร เพื่อหนึ่งนะคะ ป้องกันไม่ให้ ตัวเองเนี่ยโดนคนอื่นว่า หรือเหมือนกับเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะอิจฉานะคะ ไม่อยากให้คนอื่นเนี่ยอิจฉาหรือสมน้ำหน้าทีหลังนะคะคุณจึง มองว่าเวลาคุณจะพูดอะไรออกไปเนี่ยคุณจะพูด ที่มันไม่ทำร้ายตัวเองนะคะแล้วก็ไม่ทำให้คนอื่นเนี่ยอิจฉาคุณนะคะ โอเคทีนี้นะคะเดี๋ยวปูจะขอสรุปเลยนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ เรื่องการเงินเนี่ยมันไม่ออกนะคะแสดงว่ามันไม่มีปัญหานะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตของคุณเนี่ยพังนะคะชีวิตคุณเนี่ยมันพังทลายมันหัก มันแตกหักเลยนะคะคุณจึงมองว่าอนาคตเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะทุกวันนี้นะคะคุณทำงานหนักนะคะคุณจะทำอะไรนะคะคุณขอพรนะคะคุณขอให้ชีวิตของคุณเนี่ยดีขึ้นนะคะดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะคะแล้วมันก็ดีขึ้นจริงๆนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณก็จะประสบความสำเร็จแค่จะทำมันหนักหนักเกินแค่นั้นเองนะคะเพื่ออนาคตนะคะที่สมบูรณ์แบบนะคะโอเคค่ะก็ถ้าไม่มีท่านใดสอบถามนะคะปูก็จะขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวไปต่อในคลิปต่อไปของชาวราศีกุมนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปราศีกุมค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย